แขกรับเชิญคนที่ 3 ถือว่ามีบทบาทสำคัญอย่างมากในการสื่อสารเรื่องการแพร่ระบาดปลาหมอคางดำในประเทศไทยค่ะทำหน้าที่มากกว่าสื่อหลักหลาย ๆ แห่งในการสื่อสารถึงเรื่องนี้นะคะ ซึ่งสื่อหลักบางแห่งไม่กล้านำเสนอทั้งที่จริง เป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ เป็นประเด็นที่ส่งผลกระทบในวงกว้าง แต่เขาถูกบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือว่า CPF ฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะ ครั้งนี้ถือว่าเป็นการถูกฟ้องครั้งที่ 2 ของคดีการฟ้องปิดปาก หลังก่อนหน้านี้ถูกฟ้องในกรณีสารเคมีกำจัดศัตรูพืชไปแล้ว และศาลยกฟ้องนะคะ วันนี้ฟังเสียงคุณวิฑูรย์ เลี่ยนจำรูญค่ะ เลขาธิการมูลนิธิชีววิถีหรือ BIOTHAI ค่ะ
BIOTHAI ก่อตั้งมา 30 ปีนะครับทำงานเรื่องฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพเกษตรกรรมเชิงนิเวศ แล้วก็ความมั่นคงด้านอาหารนะครับ แล้วก็ผมถูกฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทและหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ จากสาเหตุที่เราไปช่วยเหลือชาวบ้านนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการระบาดของปลาหมอคางดำซึ่งไม่ใช่ใช้เฉพาะชาวบ้านที่สูญสิ้นอาชีพเท่านั้นนะครับ แต่ว่าความหลากหลายทางชีวภาพสายพันธุ์ปลาก็ถูกทำลายไปอย่างกว้างขวางนะครับ หน่วยงานรัฐเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นนะครับ อย่างเช่นการสืบสวนสอบสวนหาผู้กระทำผิดนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก BIOTHAI นะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์ประโยชน์สาธารณะนะครับ เราก็เลยทำงานเรื่องนี้ และในสุดเราก็โดนฟ้องนะครับ ที่จริงเป็นคดีที่2เลยนะครับ คดีแรกเนี่ยเราโดนฟ้องในเรื่องรณรงค์เรื่องให้มีการแบนเรื่องสารเคมีร้ายแรงนะครับ แต่ว่าศาลยกฟ้องนะครับนี่เป็นคดีที่2แต่ถึงแม้เป็นคดีที่2นะครับก็ยอมรับตอนแรกว่าเราก็จิตตกเพราะคนที่ฟ้องเราเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็เคยฟ้องหลายคดีนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็นฝ่ายชนะคดี แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้เรายืนหยัดต่อสู้ต่อไปเนี่ยเราคิดว่าถ้าสังคมไทยนะครับเพิกเฉยยอมรับการฟ้องปิดปากจะมีใครลุกขึ้นมาทำหน้าที่ในการสร้างสังคมที่เป็นธรรมรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีได้นะครับและส่วนหนึ่งเนี่ยเราเชื่อว่าการฟ้องปิดปากเนี่ยทำให้กระตุ้นมโนสำนึกของผู้คนนะครับว่าถ้าเรายินยอมเรื่องนี้ต่อไปนะครับอนาคต ในเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับและสังคมที่ควรจะเป็นเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ